สวัสดีครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับ เริ่มดันฟูไป โอ้ ที่ตีแย่มาก ดูว่ากัดถึงหญ้าบ้าบอ บ้าบอกัดถึงหญ้า <laughs> กัดหยังหญ้าคือว่ากัดเบ็ด ซับรุดไปตัวหนึ่งแล้วเว้ย เศร้าเลยฮันนี่ วู้ วู้ตัววะ เห็นตัวดำคือลือเลยไหมลอยมาซ้ำไหม เรียบร้อย เรียบร้อย โดนครับเรียบร้อย ใสสวยอีกหนึ่งตัว ครับผม ขึ้นก่อนขึ้นก่อน นี่นะครับ ช่อนครับกัดอยู่สามสี่ที นี่ครับ เดี๋ยวให้ชมครับนี่ครับช่อนครับ ใสสวยๆอีกหนึ่งตัว ฝากไว้ด้วยนะครับผม DON channel ครับ ตกปลาช่อนครับผมหมาย ในคลองนะครับผม ฝากเหยื่อด้วยนะครับผม มีตัวเป็นโดนครับผม กบ อึ่งยางนะบอยนะครับวันนี้ไซส์กบจิ๋ว สุดยอดครับผม จะตกต่อ เรียบร้อย โอ้โห ไซส์สวยกบผูเสย กบเมีย ข้างราย ใส่เอฟ เอฟเอฟ ก็พอปีดเลยมึง
คายออกมาแล้วอย่างเดียวเนาะ
โดดยางดังโว้ยโจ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 อยู่
ปลาคอใหญ่ก็สัวสัวบ่ถือ ตัวที่ว่ามันดังๆปลาคอ
อืม อืมไป
เอาละ
พื้นที่ตีไม่มีเลยครับ พอได้พอได้พอได้ยอด เฮ้ย วัดเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อย เล็กใหญ่ครับโดนหมดครับผม <laughs> นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม ไอช่อนครับใส่จิ๋วๆแต่อมมิดเลย <laughs> นึกว่าจะไม่อมซะแล้ว เก็บครับ โอ้นี่ มีตัวอยู่กลางสลัด ใส่สวยด้วยเพิ่งลงด้วย เก็บปลากันครับแป๊บนึง โอ้ได้สามตัวแล้วเว้ย
กบตัวหนึ่ง
กบตัวหนึ่งเอา ครีมวะ
อืม มือคือสั่นเลย
เอานี่ ตัวมึงเด้อผ่านลงไปแรงมันครบเลยเลยนี่ อือ สายสะดุดตัว ไม่แรงก็ประมาณนะ โอ้ผู้ใดมันลักขี่เท่านี้วะ เรียบร้อย สวยเกิน โอ้โห ไม่มีตัวได้ไงอ่ะ อือหืออุ้ย เรียบร้อยครับ หนึ่งตัวใสสวยด้วย <laughs> เรียบร้อยอู้ ใสสี่ขีดครับ ท่านผู้ชม เดินมาที่เรียบร้อย ว่ายมาดูดมับเลยคำเดียวดูเรื่องครับผม ไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปกป้องครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดยอดครับผมได้อีกหนึ่งตัวครับ เอ้ยอย่างนี้หน่อยเขาเรียกมันมัน <laughs> ครับผม
โอ้บ่ถือ
ใครยัง
มันจะบ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก้อนเร็วๆก้อนเร็วๆอย่าให้มันมุดใต้มันกัน
นั่นมา
ก้อนเร็วๆก้อนเร็วๆไปไปหยอกอยู่ขางพังครับไหม ไปหยอกอยู่ขางพังเอา
นั่นไม่มา
หยอกอยู่ขางพังหุ่นไปหยอกไหมหุ่นไปผ่านหยอกอยู่ขางพังหุ่นอย่าเอามาหลากทำไมบัวมันจะตื่น พอพอโอ้ อยู่ซื้ออยู่ซื้ออย่าเพิ่มอยู่ซื้อ อยู่ซื้ออยู่ซื้ออยู่ซื้อเออ เนี่ยตัวจมเหรอ อย่าอย่าเพิ่งก็อย่าเพิ่ง ถือแล้ว อย่าพาวัดเด้อ ขาย เร็วเร็วเร็วก็เร็วเร็วเร็วมันจะมุดมันจะมุด
โอ้หัวเด็ด ก็คือบ่ถูกใช่ปะ
เออ บอกก่อนผมตกผมสิบ่ได้ถ่าย
หัวเด็ดนี่พัดที่เศร้าเลยมันก็
เอามาถ่ายให้ผมสิสั่นผมสิตก ถกเอาถกเลย มุดจ่อย หมดแล้ว บัวแมนใบบัวบัง เออนั่นแหละปล่อยเสือกลงปล่อยเสือกลง ปล่อยเสือกแม่ต้องกับค่ายเสือกแม่ค่ายเสือกวะ หมุดจ่อย เอ้ย ใส่เหยื่อ ค้างอีกค้างอีก ใครอีกกูอยู่อย่างสูงดูวะ ให้มัน มีตัว